ช่อง Krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .4 เลยนะครับ Incredible English 4
ม.4 Flash On English นะครับ ไปเร็วเลยนะครับ หน้าตองหนึ่งแล้ว Read the statement and write true or false นะครับ อ่านเรื่องราวมาแล้วเมื่อกี้นะครับ เกี่ยวกับ pocket money ของชาวอังกฤษนะครับ Then correct the false statement นะครับ ดูว่าประโยคไหนถูกต้องและประโยคไหนผิด ถ้าประโยคผิดก็ทำให้ถูกซะด้วย Pocket money is money you receive from family member for your birthday เขาบอกว่า pocket money มาจากเงินที่คุณได้รับจากสมาชิกในครอบครัวที่ให้คุณในวันเกิด อันนี้ผิดนะครับนะทำให้ถูกต้องก็คือ pocket money นะครับ we receive from our parent นะครับ for my jobs or normally they give us for spending at my school นักเรียนฟังออกไหมคุณครูพูดอย่างนี้ ที่ถูกก็คือว่านะครับเขาให้เรามาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ที่โรงเรียนรายวันนะครับ หรือค่าที่เราทำงานที่บ้านประมาณนั้นนะครับ มีคำตอบไหมไม่มีนะครับ คุณครูเลยตอบให้แบบสดๆนะครับนะ Most kids get their pocket money every day เด็กหลายๆคนนั้นจะได้เงินpocket money นะครับทุกวัน อันนี้ในฝรั่งเมื่อกี้ที่อ่านมาผิดนะครับนะ เพราะเขาจะให้เป็นรายสัปดาห์เป็นราย2สัปดาห์เป็นรายเดือนนะครับนะ ที่ประเทศอังกฤษ ดังนั้นเราก็ตอบว่า most kids นะครับ most kids นะครับนะdon't นะครับ don't get their pocket money every day นะครับ They can get it 2 weeks for a month etc นะครับ จะได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์เป็นเดือนเป็นต้นนะครับ ตอบอย่างนั้น ข้อที่3ครับ British parents don't think it's good to give children money when they ask for it คนนะครับ ผู้คนชาวอังกฤษพ่อแม่นะครับนะชาวอังกฤษจะพูดกันว่านะครับนะถ้าเด็กขอเงินนะครับ ขอเท่าไหร่ให้เท่านั้น หรือว่าเด็กต้องการขอเงินเมื่อไหร่ให้เมื่อนั้น เขาไม่เห็นด้วยนะครับนะข้อนี้ถูกต้องนะครับนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับอันนี้ไม่ต้องไปตอบเลยครับ เพราะอะไรถ้าถูกต้องก็จบไปเลย แต่คุณครูต้องการพูดเสริมนิดหนึ่งเพราะเขาต้องการที่จะสอนให้เด็กรู้จักค่าของเงินนะครับนะเหมือนพารากราฟสุดท้ายที่คุณครูบอกนะครับนะข้อที่4ครับผม Many British children have bank account นะครับ เด็กๆหลายคนในประเทศอังกฤษนั้นเปิดบัญชีธนาคารไว้นะครับ to help them save their money เพื่อที่จะอดออมนะครับ ถูกต้องเลยนะครับนะข้อที่5ครับ All British parents give their children pocket money in exchange for work they do in the home พ่อแม่ทุกคนนะครับนะในประเทศอังกฤษนั้นจะให้เงินแก่ลูกๆเนื้อเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าลูกๆนั้นทำงานในบ้าน อันนี้ไม่ได้ทุกคนนะครับนะ ที่เขาตอบผิดเพราะไม่ใช่ทุกคนนะครับ Answer the question อันนี้ก็ตอบให้นะครับนะ How much money do teenagers for their pocket money? เด็กๆในประเทศอังกฤษนั้นได้เงิน pocket money เท่าไหร่คำตอบก็คือ teenager get between 5 and 10 pounds a week for their pocket money เขาจะได้ก็ประมาณครั้งละนะครับ5ปอนด์ถึง 10 ปอนด์นะครับนะต่ออาทิตย์นะครับหรือแล้วแต่สถานะนะครับเหมือนที่บอกนะครับนะถ้าพ่อแม่รวยก็ให้เยอะนะครับ ก็บอกแล้ว depend on นะครับ the family นะครับนะแล้วแต่ครอบครัวเขาจะจนหรือรวยนะครับนะ What sort of job do they often do in exchange for pocket money? งานอะไรนะครับที่พวกเขามักจะทำเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงิน pocket money นะครับคำตอบก็คือ they wash dishes นะครับล้างจานเหมือนกับบ้านเราเนี่ยนะครับนะ clean the house นะครับทำความสะอาดบ้าน babysit นะครับเลี้ยงเด็กนะครับ do gardening นะครับทำสวนคือสวนหย่อมนะครับนะไม่ได้ทำสวนยางสวนปาล์มสวนเงาะอะไรไม่เกี่ยวนะครับนะ and wash the car นะครับล้างรถให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นต้น ข้อที่3 What percentage of her pocket money does Maggie save? ในเนื้อเรื่องนะครับที่แม็กกี้เข้ามาคอมเมนต์นะครับแม็กกี้ออมเงินเท่าไหร่กี่บาทแม็กกี้ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนเมื่อกี้ได้ 20 ปอนด์นะครับนะ 20 ปอนด์นั้นคือ 10 ปอนด์นี่พ่อแม่ให้ปกตินะครับ อีก 10 ปอนด์ได้มาจากค่าจ้างทำงาน แล้วหล่อนก็เอา 5 ปอนด์ไปฝากธนาคาร ดังนั้นก็เลยคำตอบก็คือแม็กกี้ save นะครับเศษ1ส่วน4 of her pocket money นะครับ เพราะ percentage มันแปลว่าค่าเฉลี่ยนะครับนะก็เลยตอบเป็นเศษ1ส่วน4นะครับนะครับผมอ่ะต่อไปเร็วๆเลยนะครับ Underline the three things ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ 3 สิ่ง that you spend most of your money on ที่นักเรียนใช้เงินซื้อสินค้าเหล่านั้น 3 สิ่งซื้ออะไรบ้างนะครับ เช่นในโน้ตนี้นะครับ บอกซื้อเสื้อผ้า ซื้อ accessory นะครับเครื่องประดับคือซื้อ sweet ของหวาน ซื้อช็อกโกแลตนะครับ ซื้อ snack ซื้อคอมพิวเตอร์เกมนะครับ ซื้อ magazine วารสารเอกสาร ซื้อ sporting event นะครับ ก็คือเครื่องกีฬาต่างๆนะครับ ไปดูหนังนะครับ cinema other entertainment นะครับ สิ่งบันเทิงต่างๆ อื่นๆนะครับ book ซื้อหนังสือ mobile phone นะครับ ซื้อโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์มือถือ credit card ซื้อ mobile phone credit ก็คือซื้อโทรศัพท์ผ่อนนะครับนะ Music CD or download นะครับ ไปดาวน์โหลด CD นะครับ หรือดนตรี DVD other อื่นๆนะครับ ไปเรื่อยเลยครับทีนี้ compare your answer with the other student in your class ให้เปรียบเทียบคำตอบของนักเรียนกับเพื่อนๆในห้องเรียนนะครับ Ask and answer question โดยให้ถามและตอบคำถาม with four other students นะครับ ด้วยนักเรียนด้วยคำถาม 4 คำถามนักเรียน 4 คน about your spending habit นิสัยพฤติกรรมที่นักเรียนใช้จ่ายนะครับ A บอกว่า how much money do you get every month? เดือนหนึ่งเธอได้ตังค์กี่บาทครับเพื่อน B บอกว่า about 40 euro ฉันได้ประมาณ 40 ยูโร ยูโรละเกือบ 40 บาทแล้วนะครับตอนนี้นะ หรือ 40 บาทกว่า Do you spend it on clothes? แล้วเธอไปซื้อเสื้อผ้าไหม B ว่า No, I usually spend a lot of it on credit for my mobile phone. ฉันเอาไปผ่อนโทรศัพท์มือถือครับ and music download แล้วก็ไปดาวน์โหลดเพลงนะครับนะ from the internet ไปเสียค่าดาวน์โหลดด้วย ก็ประมาณนั้นนะครับนี่คุณครูแปลจากหนังสือนะครับ จบหน้าตองหนึ่ง ยังเหลืออีกสองหน้าครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ